เชิญข้างหน้าเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆเลย ขอเชิญข้างหน้าเลยขอเชิญข้างหน้าเลย ขอเชิญข้างหน้าเลย เชิญข้างหน้าเลย หากท่าน เป็นคนหนึ่งคนที่เคยทำบาป ไม่ว่าท่านจะนั่งอยู่ข้างหลังไม่ว่าท่านจะขายเสื้ออยู่ข้างหลังไม่ว่าท่านจะนั่งอยู่ข้างบนไม่ว่าท่านจะยืนอยู่ที่มุมไหนของสนามชินตา วันนี้ ผมขอเรียกท่านไปสวรรค์ ผมขอเรียกท่านออกจากโรคมะเร็ง ผมขอเรียกท่านออกจากหัวใจที่แตกสลายขาด ลูกกำพร้าภรรยาที่ถูกสามีทิ้ง วันนี้พระเจ้ามามอบความรักให้กับท่าน ผมขอเชิญท่าน เดินออกมาข้างหน้าขอเสียงปรบมือได้แล้วครับ เชิญคุณ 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 Come on.
ขอความรักพระองค์
พี่น้องที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับอย่ามัวแต่สังเกตการณ์นะครับ วันนี้ไม่ใช่วันที่คุณต้องสังเกตการณ์ครับ
เล ลูยา
เราต้องตัดสินใจว่าเราจะเลือกเรียนที่ไหน เราต้องตัดสินใจว่าเราจะแต่งงานกับใคร เราต้องตัดสินใจว่าเราจะเปิดร้านขายอะไร เปิดธุรกิจผิดเจ๊งทั้งชีวิต เลือกคู่ผิดชีช้ำทั้งชีวิตเลือกเรียนผิดสับสนงนงวยทั้งชีวิต ทุกวันคือการตัดสินใจ พี่น้องครับ เวลาท่านออกไปทำบาปเพื่อนชวนท่านไปกินเหล้าเพื่อนชวนท่านนินทาท่านไม่เห็นต้องใช้เวลาตัดสินใจ วันนี้ผมขอเรียกท่าน ให้ท่านตัดสินใจ เลือกทางของสวรรค์ ผมขอเชิญท่าน ทุกคน หากครั้งหนึ่งท่านเคยทำบาปและท่านไม่มั่นใจว่าท่านจะได้รอดจากนรกบึงไฟ ผมขอเชิญท่านขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับเดินออกมาเลย เดินออกมาเลยไม่ต้องอายเดินออกมาเลย